อีกหนึ่งครอบครัวเรื่องราวดีๆที่มาพร้อมรอยยิ้มให้วงการบันเทิงเสมอสำหรับคู่แม่ลูกพิมพ์นิยมแพนเค้กเขมนิจและแม่แพมนวลนงที่ความสวยไม่ทิ้งแถวกลายเป็นคู่สวยคู่แฝดที่ทุกคนชื่นชมล่าสุดยังแท็กทีมกันไปขึ้นเขียงกับอาจารย์หมอคนดังหมอชลธิศแห่งธีรพลคลินิกดึงหน้าชุดใหญ่ไฟกระพริบ Face-Lock ออกมาสวยเต็มสิบไม่หักและกรีดตาสองชั้นแก้ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงงานนี้พร้อมควงคู่มาอัปเดตเปิดเบื้องหลังการทำสวยผ่านรายการแฉพร้อมเผยเรื่องชีวิตคู่หลังแต่งงานทำไมแม่แพมถึงทิ้งลูกสาวคนสวยหนีไปใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ที่เชียงใหม่เห็นว่าตอนนี้แม่แพมไปใช้ชีวิตที่เชียงใหม่แล้ว แพนเค้กคุณแม่อยู่กรุงเทพ2 วันนอกนั้นไปอยู่เหนือ 3-4 วันตลอดเลยแม่แพมใช่ค่ะถ้ามีงานถึงลงมาทำงานที่กรุงเทพและก็กลับไปอยู่เชียงใหม่เพราะภูมิหลังแม่อยู่เชียงใหม่อยู่แล้วก็กลับไปอยู่เชียงใหม่เป็นหลักช่วงนี้กลับมารับงานละครเยอะมากรับทุกช่องเลย แพนเค้กที่กลับมารับงานละครได้เพราะได้รับโอกาสดีๆมาร่วมงานกับผู้จัดหลายๆท่านบทก็ดีมากหลากหลายเราก็ได้ทำอะไรใหม่ๆลองใหม่ๆเต็มเหนียวมากแล้วแม่แพมเองยังได้ไปกองดูแลลูกสาวอยู่ไหม แม่แพมก็มีบ้างไปตรวจซุ่มไปเล็กน้อยที่ไปตรวจการเอาขนมไปให้กดดันเรื่องให้น้องมีหลานไหมไม่กดดันง่ายๆสบายๆถ้าอยากจะทำงานก็ทำไปก่อนเอาที่น้องพร้อมเรื่องศัลยกรรมฮือฮามากทำไมถึงตัดสินใจทำศัลยกรรมแม่แพมก่อนที่ทำคือใจเสียมากเลยมีคนทักเยอะว่าเราไปเหมือนคนนู้นคนนี้ซึ่งเราก็คิดว่าขนาดนั้นเลยหรือเนี่ยแอบแย่แอบเสียเซลล์แพนเค้กแล้วตอนนั้นแม่ถ่ายคลิปทุกวันไงค่ะแล้วพอคนมาทักก็เสียเซลล์ซึ่งแม่เป็นคนไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยก็เพราะว่าตามวัยดูแลตามวัยแต่พอมาทักแบบนี้ไม่ได้นะตอนที่ลูกสาวพาไปทำสวยอาการเป็นไงบ้าง แม่แพมพอไปทำมาแล้วเหมือนได้ชีวิตใหม่จริงๆอยากจะไลฟ์สดตลอดเวลาอยากอยู่หน้ากล้องเพราะเราดูแลตัวเองได้ปกติต้องเรียกคนหรือว่าเมคอัพมาช่วยเราปกปิดสารพัดหาข้อมูลยังไงก่อนตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิต แพนเค้กจริงๆกับหมอชลธิศเนี่ยเคยได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว อาจารย์อยากจะทำงานร่วมกันจนได้มาเจอกันก็แอบคิดว่าตอนแรกแพนคงจะไม่ทำหรอกเพราะว่ากลัวแต่หมอก็บอกว่าเราหางตาตกนิดนึงเอาไม้จิ้มฟันจิ้มหางตายกเลยเราก็กลัวตอนแรกแต่ได้เจอทีมหมอที่เก่งๆเราก็โอเคแต่กลายเป็นว่าคนที่ตัดสินใจก่อนเลยทำก่อนเลยคือคุณแม่หัวเราะหมอทำให้ดาราหลายคนมากอยู่เบื้องหลังของดาราหลายคนมากจนเรามั่นใจมากมีเหตุและผล